สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์คะแนนวัดเกาะกลอย หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ ออกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่ค่ะ เมื่อเทียบขนาดกับเหรียญสิบบาทจะเห็นว่าองค์พระมีความสูงเท่ากับเหรียญสิบบาทนะคะ เนื่องจากว่าเป็นพิมพ์คะแนนค่ะ สภาพองค์พระก็คือโดยรวมถือว่าสวยสมบูรณ์เลยทีเดียวค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาและรายละเอียดทุกอย่างอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิป ลูกค้าท่านใดที่ต้องการสั่งให้หาพระรุ่นไหนแบบไหนสามารถทักแชทมาหรือโทรศัพท์บอกได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนค่ะ สวัสดีค่ะ